คอมเมนต์สุดช็อกหลังโบเมลดาหมดสัญญากับช่องเจ็ดค่ะ หมดสัญญาอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับนางเอกลูกรัก วิกหมอชิตอย่างโบเมลดา ที่ทางช่องได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดต่างๆ สาวโบเองเธอจะผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ และจะสิ้นสุดสัญญากับช่องเจ็ดในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วค่ะ ซึ่งช่องเจ็ดเองได้ออกมาแถลงการว่าช่องเจ็ด เอช ดี ขอแจ้งให้ทราบว่าคุณเมลดาสุศรีจะสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานีได้หารือกับนักแสดงแล้ว ซึ่งคุณเมลดาเองมีความประสงค์ที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตนเองในการนี้ สถานีเองก็ต้องขอขอบคุณคุณเมลดาสุศรีที่ได้ตั้งใจและทุ่มเทในการทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาของการเป็นนักแสดงในสังกัดของสถานีซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆถึงกับช็อกไปตามๆกันค่ะ โดยคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนๆนั้นก็ระบุไปต่างๆนานา บางก็บอกว่าช่องเจ็ดเหมือนช่องที่ผลิตนักแสดงเก่งๆมืออาชีพ ผลิตได้ดีเด็กก็ออกออกกระจายไปช่องอื่นๆ ไม่ก็อิสระ แต่ช่องเจ็ดก็ยังผลิตนักแสดงเก่งๆได้เรื่อยๆ แต่หาคนแบบพี่อ้ำพัชราภาคือยากมาก ที่จะแบบผูกใจกับช่องเดียวเลย บางบางคอมเมนต์ก็บอกว่าพี่มีนพิชยาด้วยนะคะ รักนางอยู่กับช่องไปนานๆ ช่องเจ็ดดันมากเลยนะ อึ้งเบาๆ ไม่คิดว่าจะเป็นอิสระ เรียกได้ว่าคอมเมนต์ก็เป็นไปต่างๆนานาค่ะ ใครที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ